กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มากับพ่อครัวคือเก่าพี่น้องพ่อครัว
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อจุกูสุคนมื้อนี้กับพบกับพ่อครัวคือเก่าคือเดิมพี่น้อง
เพิ่มเติมก็คือ
เพิ่มเติมก็คือตำถั่ว ทอดเขียดพี่น้องเอ้ยตำถั่วทอดเขียดเนาะพี่น้องเนาะ
เขียดบ้านเฮา
เขียดโม่เขียดหน้านี่แหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
เขียดหน้าแห้งเนาะพี่น้อง
ทอดกรอบๆพี่น้อง
เขียดนี่ก็เฮาได้มาจาก
สาวเล็กเนาะ
เพจ พี่สาวเล็กมักเลาะเนาะพี่น้องเนาะสาวในสั่งมันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ ส่งมาให้แถมมาให้ชิมลองเบิ่งเนาะพี่น้องเพิ่นว่าแซ่บเนาะแซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ยกินเบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่น
แม่น กินไปละครึ่ง
ทั้งมา3ถุงเนาะกินไปแล้วถุงนึงพี่น้องนี่เลย2เนาะพี่น้องตัวนี้ก็ทอดครึ่งถุงหลายได้พี่น้องเอ้ยนี่
แม่น อันนี้ก็ครึ่งนึง หลาย
พี่น้องใครสนใจก็ติดต่อเพิ่นได้นะพี่น้องเนาะสาวเล็กมักเลาะเนาะพี่น้อง
ช่อง YouTube เพิ่นก็
ช่อง YouTube ช่องเฟซเพิ่นก็นี่เดียวกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเอานี่พี่น้องหลายได้พี่น้องเอ้ยถือว่าหลายได้นี่
แม่น
สนใจก็ติดต่อเพิ่นได้นะพี่น้องเนาะ ขอให้ เฮาก็ขอบคุณเนาะพี่สาวเล็กเนาะที่ส่งมาให้เฮากินเนาะขอบคุณหลายๆเด้อเด้อให้เอ้ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ
ขอให้ร่ำให้รวยขอให้กิจการรุ่งเรืองเนาะขอให้อยู่ดีมีแรงตลอดไปตลอดปีเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เอามากินน้ำกันนะพี่น้องเด้อผักเฮาก็มีสลัดเนาะ นี่
มักแตงมักถั่วพู
แตงมะโทพูมา
มะเขือสองหน่วย
เขือนะพี่น้องเอามากินน้ำกันข้าวเหนียวน้ำ
ข้าวเหนียวก็อยู่พี่พี่น้อง
ทอดเขียดฮ้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ
บ่มีกระติบก็เลยใส่ถ้วยเอาพี่น้อง
ตำมักตัวเอากินมาพี่น้องหิวข้าวบรรยากาศเลยการเรื่องงานคือเก่าพี่น้อง
กินข้าวแลงพี่น้อง
เบิ่งซีเมืองเขียดมัน
คลิปนี้ก็สาวนายก็ขอบคุณ FC หมดสุขุสุคนเด้อพี่น้องที่ติดตามรับชมเนาะมากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้ะ
แซ่บท้อง
ตำถั่วกับเขียดทอดปลาหมูแซ่บเนาะ
แซ่บเนาะ แบบเพิ่นตากแห้งเพิ่นมักมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องว่าแซ่บเลย มันเฮ็ดแซ่บเลย
ข้าวเหนียวคุยเลยพี่น้อง
มันจงมานานแล้วล่ะแต่ว่าอัดคลิปเนาะ
บ่ค่อยว่า
บ่ว่างเฮ็ดงาน เป็นมื้อนี้ก็ว่างๆนะก็เลย ถ่ายพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้องเฟซบ้านเฮาแหละ เบิ่งเอาว่ากินเลี้ยงเนาะเฟซบ้านเฮาจับหาจับเอา
สาวนายก็เป็น FC ของเพิ่นเนาะพี่น้องติดตามเพิ่นโดยตลอดเนาะ คิดอยากกินเขียดทอดเนาะ
บ่ได้กินเกล็ดมาหลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย มันได้กินนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ข้าวเหนียว ปั่นบักง่าย FC เลิกง่าย
ป่นก็แซ่บได้พี่น้อง ป่นก็ผักลวก ป่นได้แห้งๆนะพี่น้อง ตำแห้งๆ เพิ่นตั้งแห้งเลยเนาะบ่มีกลิ่นบ่มีหยังเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นตั้งแห้งคัก
มื้อช่วงจังมื้อน่ะมื้อเดียวฮอดเลยบ่
ส่งไวพี่น้องมื้อเดียว ส่งมาไวอี มันก็มีทั้งเฮ็ดมีหยังเพิ่นยังเอาไปเนาะหลายอย่างในเพจ ในช่อง YouTube เพิ่นหาเฮ็ดหาหยังพี่น้อง
ถ้าท่านใดติดตามท่าน จะเห็นล่ะพี่น้อง
ถ้าคนใดยังบ่ทัน ติดตามก็ไปเบิ่งนะพี่น้องเนาะช่องเพิ่น เกี่ยวกับอาหารบ้านๆเฮาเนาะหาเฮ็ดหาหยังพี่น้องหาเฮ็ดหากบ บ้านเฮาน่ะ ช่องชาวเล็กมังเลาะเพิ่นเนาะพี่น้อง ขอให้เอ่ยอยู่ดีมีแฮงเด้อที่ส่งเกียรติมาให้กินนะพี่น้องเนาะ ขอให้เอ่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ช่องถึงแสนซับไปไว
กรอบ
ถ้าตั้งแห้งบ่มีกลิ่นเนาะหอม
นะ มันบ่ขาวเลยพี่น้อง ขี้ฝุ่นมันมาหาแม่
พริกกระตัวใหญ่ๆพี่น้อง
กินเขียดนะ
ตัวใหญ่ ตำถั่วตำหุ่งโอ้ยคักขนาดแล้วพี่น้องทอด เข้ากันเลย ยิงข้าวเหนียวฮ้อนๆ เข้ากันไหมนะ
มื้อนี้ข้าวเหนียวบ่มีกระติกใส่พี่น้อง ก็คือ แพงผักค่ะ เผ็ด กินเลย
แซ่บแห้งพี่น้องวะ ถ้าคนใดเข้ามาแล้วก็เพิ่มไม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยพี่น้องเด้อเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆเนาะ เนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะพี่น้องเนาะ
ชมทิปให้กันพี่น้องดีที่สุดแล้ว หลายค่ะเครียด
แซ่บพี่น้องเอ้ยเกด กบเกดนี่โอ้ยมักขนาดพี่น้องเอ้ย กินกับตำกับนั่น
ลูกเขือ
เออผม เดี๋ยวว่ากินกับส้มตำนะพี่น้อง มันน่าแซ่บ เก็บไว้กิน ส้มตำ เมื่อไปจองตรงแล้ว
ลายดีด้วยพี่น้อง
ตรงมึงก็ลายพี่น้อง
นั่น จะนายว่าลาย จะนายแอปไปกินแล้วซุ้มนึง
แซ่บพี่น้อง กินข้าวเหนียวแล้วในอ่ะทอดแล้วกินข้าวเหนียวแล้วพี่น้อง ตำแจ่วเราก็กินกับ
บางมื้อเลิกงานดึกๆก็ทอดกินพี่น้อง
ของธรรมชาติบ้านเฮามันก็แซ่บอ่ะ มันคือของเลี้ยงของหยัง
เลี้ยงบ่แซ่บพี่น้อง
ถ้าเป็นของเลี้ยงมันจะแซ่บ
ของเลี้ยงก็ปล่อยธรรมชาติอยู่บ่ เอาหยังให้กิน
ตักแห้งมันแห้งๆแบบนี้แซ่บบ่มีกลิ่นมีหยัง
ขอบคุณพี่สาวเล็กเด้อพี่น้อง
ช่องเพิ่นก็ใหญ่โตแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดหมื่นฮอดนั่นแหละ ขอให้ช่องฮอดหมื่นฮอดแสนไวๆเด้อเอ้ยเด้อ
ได้กินนำเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย จมได้อยากกินเขียดทอด ถ้าผู้ใดติดตามคนนั้นจะเห็นเนาะ
ถูกได้ไง
นั่นแหละตัวเดียว
แซ่บเยอะหนัง แย่งกันกินไม่เอาไว้ซอสน้อยพวก บ่น้อยหลายเนาะ
สองถุง ไม่ได้ แต่พัก
อิ่มพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ไว้หมดนี่เดี๋ยว ไม่น้อง
ข้าวเหนียวเต็มถ้วย เอาสำหรับคลิปนี้
เอารับคลิปนี้เฮาก็อิ่มพี่น้องบ่หมดพักอย่างนี้ยังน้อยเดียวเนาะพี่น้องเนาะเอาครับคลิปนี้เฮาก็จบเป็นแค่นี้เนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลเนาะอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปเบิ่งเด้อสาวเล็กมักเลาะพี่น้องเอ้ยทาง YouTube ทางเฟซเหมือนกันนี่แหละสนใจติดต่อเพิ่นได้นะพี่น้องเนาะ
ทอด
เผ็ดแห้ง
อร่อย
กรอบๆอร่อยพี่น้องเอ้า
สำหรับ
ครับคลิปนี้เฮาก็ลาไปก่อนนะพี่น้อง
FC หมดทุก
ขอบคุณทุกคนนะพี่น้องขอบคุณพี่สาวเล็กนำเด้อยงกินมากินเด้อเอา
ขอบคุณ
ครับสวัสดีสบายดี